นี่รูโหว่ไหมเนี่ย นี่รูโหว่ นี่บานเกล็ด นี่บานเกล็ด คุณเธอทำบานเกล็ดพังทำบานเกล็ดหล่นลงมาแตก หล่นมาแตกนะ หล่นลงมาแตก ว่างเห็นไหมว่าง แล้วก็ออกกันเนี่ย ออกกัน ออกนอกห้องกัน ออกนอกห้องกัน เมื่อคืนเรามา ก็เลยต้องมาตัดเหล็กอันเนี้ย เนี่ยตัดเหล็กอันเนี้ย เอามากัน เอามาตี ปิดเลยตีปิด ตีปิดเลย คุณเธอก็ได้ออกมาได้ไหมล่ะมานั่งกันหน้าสลอน นั่งกันหน้าสลอนเนี่ย จะออกห้องนอกห้องอย่างเดียว จะออกนอกห้องอย่างเดียว ค้อนก็ไม่มีนะเมื่อคืน คุณเธอจ้องเที่ยวจ้องเที่ยวกัน จ้องจะเที่ยว ไม่ จ้องเที่ยวกัน ตะกาย เห็นไหมล่ะตะกาย ตะกาย ตะกายกระจกเนี่ยตะกายกันอย่างเงี้ย แล้วน้ำหนักของเจ้า น้ำหนักของเจ้าบานเกล็ดหล่นลงมาแตก บานเกล็ดหล่นลงมาแตก เป็นรูโหว่ เป็นรูโหว่ก็ออกกันตีออกกันใหญ่เลยทีนี้ออกกันใหญ่เลย ออกกันใหญ่เลยเห็นไหม เนี่ย บานเกล็ด ยังไม่ได้เอาไปทิ้งเลยนะ ทำหล่นลงมาแตกยังไม่ได้เอาไปทิ้งเลย ดูรอยแตก <laughs> สุดยอดมาสุดยอดมา สุดยอดมาโอ้ย ยังไม่ได้ ตื่นมาก็ จ้องจะออกเที่ยวจะกิน ยังไม่ได้ล้างถ้วยจานเลย ก็ต้องล้างถ้วยจานกลางคืนก็กินอ่ะกลางคืนก็กิน แต่ก็ยัง อะไร เหนื่อยนะ <laughs> มันไม่คิดเลยว่าแม่มันจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย นอนหูลู่กันอยู่นะ นอนเนี่ย นอนเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่นอนจ้องจ้องจ้องจะออกเที่ยวกันอย่างเดียว เราก็ไม่มีเวลาไม่มีเวลาจะตามไม่มีเวลาจะ อะไรเพราะถ้าออกอะเจ้าก็ไปทั่ว ไปทั่วไปโรงงานเขาก็ไปแล้วเราเข้าไปตามไม่ได้ นะมัน เข้าโรงงานเขาไม่ได้ รั้วเขาก็สูง เนี่ยเมื่อคืนเลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ไม่ขึ้นไลฟ์เพราะเป็นแบบนี้แหละ ตัดเหล็กเนี่ยตัดเหล็กเนี่ย เนี่ยตัดเหล็กเนี่ย ตัดกว่าจะเสร็จนะ แล้วก็เอามาตอกก็ ประกอบตี นอนอ่ะเพิ่งจะลุกกันมาจากที่นอนอ่ะ เพิ่งจะลุกกันมาจากที่นอน บางตัวก็ยังไม่ลุกบางตัวก็ยัง <laughs> นอนอยู่นั่งแต่งตัวอยู่ โอเคนี่คือสาเหตุที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เมื่อคืนเนาะไม่ไหว เหนื่อย ปวดหัว เลยไม่ขึ้นไลฟ์เลย <laughs> หยุดไลฟ์สักหนึ่งวัน โอเคเดี๋ยววันนี้เจอกันเนาะวันนี้คงไม่มีอะไร เจอกัน ต้องอะไร ดูดวงไฟอ่ะ นะดวงไฟเห็นไหม มีแต่ขาหลอดไฟ หลอดไฟไม่มีหรอก เพราะติดเอาไว้ พวกเธอก็ไปทำหลอดไฟหล่น แตก ก็เลยต้องไม่ติด ดวงนั้นเลยไม่เปิดเลยเปิดไม่ได้เพราะถ้าเปิดเดี๋ยวหล่อนตายกันหมดเนี่ย เดี๋ยวหล่อนตายกันหมดเนี่ย ก็เลยไม่เปิด ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นเลยไม่เปิด เปิดอยู่ดวงเดียว ดูพฤติกรรมของพวกหล่อนกันนะ โอเค ก็ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันเนาะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน